สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าต้มโคล้งเห็ดสามอย่างนะฮะต้มโคล้งเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงที่ ของที่เอาไปย่างนะ อย่างเช่นพวกปลาย่างนะฮะเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกปลาย่างปลาแห้งอะไรพวกนี้ ส่วน สมุนไพรที่เป็นพวกข่าตะไคร้หอมแดงพวกนี้เราก็จะมาย่างให้ติดไหม้เล็กน้อยเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้น ซุปเราเนี่ยก็จะมีความหอมที่แตกต่างออกไปจากพวกต้มยำ ส่วนผสมอื่นเนี่ยก็อาจจะดัดแปลงได้เล็กน้อยนะ อาจจะเอามะเขือมาใส่ หรือว่าอาจจะใช้น้ำมะนาวแทนมะขามอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้วิธีทำที่ง่ายที่สุด และส่วนผสมที่หาง่ายที่สุดนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ต้มโคล้งเห็ดที่ผมจะทำวันนี้นะครับ ที่แน่ๆเลยจะมีเห็ดสามอย่างขึ้นไป ท่านผู้ชมอาจจะรู้ดีแล้วว่าเห็ดสามอย่างขึ้นไปเนี่ยจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นยาให้กับร่างกายนะครับ ที่เหลือก็คือน้ำปลา น้ำมะขามเปียกครับ ตะไคร้ข่าหอมแดงเนี่ยผมจะไปย่างนะฮะ หรือว่าจะไปจี่ไปกริลอะไรก็ได้ให้มันติดไหม้นิดนึงหอมนะครับ แล้วก็ใบกะเพราครับ มะเขือเทศอะไรก็ได้ วันนี้ผมมี มะเขือเทศอันเล็กจิ๋วนี้อยู่ในตู้เย็นพอดี เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ให้หมดซะ กับ พริกขี้หนูแห้งคั่วเหมือนกันครับ คั่วหรือย่างก็ได้นะฮะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ครับ วิธีทำก็ไม่ง่ายเลยนะ ผมหาวิธีที่ง่ายที่สุดมาแล้ว หลังจากคั่วทุกอย่างแล้วนะฮะ ผมจะ เริ่มด้วย ข่าตะไคร้ก่อนเลย <coughs> แล้วก็พริกนะครับ ผมจะใส่ไปเลยเพื่อความรวดเร็ว ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อสักนิดนึงนะครับ อ่าครับ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนิดนึงนะท่านผู้ชมผมก็จะใส่เห็ดตามลงไปเลย แต่ทีนี้เนี่ย หนึ่งในเห็ดที่ผมเลือกวันนี้ก็คือ อุ้ย ก็คือไอ้เจ้าเนี่ย เห็ดฟาง นะฮะ ผมก็จะต้องเอาไป ต้มก่อน ต้มจากไม่ใช่ไม่ใช่ว่าน้ำเดือดแล้วก็เอาใส่ลงไปนะ คือว่าตอนที่ยังเป็นน้ำเย็นอยู่เนี่ย เปิดไฟแล้วก็ใส่ลงไปเลยเลย แล้วก็รอให้มันเดือดสุกทีหลังนะ แต่ถ้าเกิดน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเนี่ย มันจะดำนะฮะ แล้วก็ต้มจนมันนิ่ม ใส่เกลือนิดนึงตอนต้ม เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมานะฮะ น็อกกับน้ำเย็น เก็บไว้ได้ สองสาม วันครับ ถ้าเกิดเก็บดีๆนะ ทีนี้ผมก็จะใส่ไปเลย เพราะอะไรถึงต้องต้มก่อนรู้ไหม เพราะว่าน้ำมันจะเหลืองแล้วก็กลิ่นมันจะไม่หอมนะฮะ จะไม่น่ารับประทาน <coughs> หลังจากใส่เห็ดไปผมก็จะต้มให้เข้าน้ำเข้าเนื้อหน่อยผมก็จะใส่เจ้ามะเขือเทศนี่ลงไปเลยทั้งลูกนี้เลย จะผ่าครึ่งก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบเวลาเอาไปกินแล้วแบบว่าเอามากัดเป็นลูกๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยก็อร่อยดีเหมือนกัน สุดท้ายครับ หอมแดง หมดแล้วที่เหลือก็แค่ปรุงรส แล้วก็ตอนเสร็จหมดเนี่ยปิดไฟโรย ใบกระเพราหรือว่าจะเป็นผักชีใบผักชีใบเลื่อยผักชีล้อมนะฮะเหมือนกันแต่จะมีหลายชื่อหน่อยตอนสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้มต่ออีกนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสพร้อมกันครับ ครับหลังจากเริ่มเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะผมก็จะ ปรุงรสชาติ น้ำปลาเนี่ยใส่ไปตอนมันร้อนๆเลยนะครับหรือว่าจะใส่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะ รสชาติมันก็จะอร่อยยิ่งขึ้น คนอีกนิดนึงนะฮะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ก็เป็นอันใช้ได้ครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมจะเสิร์ฟลงจานแล้ว ผมก็จะปิดไฟ ใส่ใบกะเพรานะใบกระเพรานะครับ คนให้พอเข้ากันปั๊บเสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการลงจานกันครับ เอาละครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะตักลงจาน อ๋อใช่เมื่อกี้ที่ผมใส่ใบกะเพราเนี่ย ทางบ้านจะใส่ผักชีใบล้อมต้นหอม หรือว่าใบอะไรเพิ่มอีกได้เลยนะครับมันก็จะอร่อยยิ่งขึ้น สวยมากๆโชว์ พริกและมะเขือเทศนิดหน่อย นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เห็ด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับง่ายมากเลย อาจจะมียอดใบกะเพราแต่งสักหน่อยนึงนะฮะก็เป็นอันใช้ได้ ส่วนตรงนี้เนี่ยน้ำอาจจะดำไปนิดนึงนะฮะนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น มันเกิดจากอะไรนะฮะมันเกิดจาก ข่าตะไคร้ที่ผมย่างไว้ใช่ไหมมันจะมีดำๆติดนิดนึงถ้าต้มนานไปเนี่ยสีก็จะคล้ำอย่างที่เห็นนะเพราะฉะนั้น ทางบ้านก็ พยายามอย่าต้มนานนะฮะ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ โอเคครับวันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้แล้วง่ายดายมากเลยนะฮะรสชาติก็ดีด้วยสำหรับอัตราส่วนนะฮะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ